อ่าโหเมื่อกี้เป็นไรไม่รู้
อ่าโอเค
รู้สึกแปลกๆครับ
เปิดไลฟ์แล้ว
มีคนนั่งอยู่ อุ้ย
โอ้
เสียงค้างคาว
โหเราบอกไม่มี บินกันเพียบเลย
เมื่อกี้มีเสียงเงียบมากนะ
ใครเห็นมั้ง
ต้น
เนี่ยดู
เห็นเหรอ
เห็นดำๆเนี่ยบินบินอยู่ ถ่ายแบบมืดๆเลยไงเห็นเลยนะว่ามันบินอยู่ดำๆเห็นปะ
ต้นดอกแชร์
เต็มเลย ตอนท้องฟ้าสว่าง โห
เดี๋ยวแชร์ให้นะคะเดี๋ยวแชร์ให้หน้าเพจให้นะ
ดูดิดูดิ
โอเคเปิดไลฟ์แล้วห้องสามเปิด
เห็นปะดำๆอ่ะ
แชร์ให้นะจ๊ะ
ไลฟ์แล้ว
มองเห็นปะ
มาหน้าเพจเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นปะ
ไป
มาแล้วหนึ่งแชร์ โอ้ยบินเต็มเลย ยุงเยอะมากครับ นะ บริษัทยากันยุงต้องเข้าแล้วตอนนี้ แมงมาทั้งฟาร์มเลยยุง
ฮะ ที่อยู่หลังรถ
ยุงเยอะมากท่านผู้ชมนะฮะ มาไม่ทันเพจแรกแต่ดูย้อนหลังโอเคครับ ใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้โหอย่างเยอะ โอ้โหยุง
เอ้ยยังไม่ได้เอาโทรศัพท์
ดูดิ โอ้โห อะไรครับเนี่ย แชร์แล้วคุณครับ อ่ากดแชร์หน่อยครับ สวัสดีทุกคนครับมาแล้วครับสวัสดีพี่ดูบองฮะ แชร์แล้วผมมากครับโอ้ยน่ารักมากครับ มาจากคนเป็นผีสวัสดีพี่แหม่มครับสวัสดีพรครับสวัสดีครับโอ้ยได้ยินเสียงว่าไม่ใช่เสียงเป็ดนะครับเสียงค้างคาวนะครับพี่เบียร์ไปไหนฮะบิดครับ
เบียร์บิด
บิดครับ บอกให้มาโลนี้ครับบิดครับ ไกลด้วยครับ
โคตรแสบเลยเหี้ย
ร้ายมากครับ
สายจัด
แต่พี่ต้องกางร่มเลย
ได้ครับโอเค
อ๋อ ทำไม
ไม่ได้นะโอเค
อ๋อครับครับ อ่าโทรศัพท์พี่
นะ
โทรศัพท์พี่
ไม่ไม่
โอ้ย ก็คือนะฮะบรรยากาศตอนนี้
เดินแม่เดินแบบนี้
แมวไม่เอาพี่
ฝนตก
พ่อถือกล้อง
เอาแล้วพี่เอาหมวกพี่ไป
เอาเลยครับ
อ๋อ
วันนี้เฮียถึงก็ต้อง
อ๋อ
เป็นคนถือกล้องเลยครับเพราะว่าพี่โลนเขาบิดครับ
ไปไปเลยอ่ะเอาลงมา
ไม่เอา
เอาไม่เอาหัว
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาไปดิลุย
ผมแข็งแรงอยู่แล้ว ช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อย
ดี
ไปครับออกเลยหนึ่งแชร์นะครับ
แชร์ให้ก่อนนะครับนะแชร์ไปแชร์ไปนะครับแล้วโหยล้นมึงโคตรแสบเลยเยี่ยมให้พี่
ข่าวมาไกลด้วยนะ
เออ
อีกนิดเดียวเดี๋ยวกูจะถึงพิจิตรแล้ว
เมื่อกี้ ทุกคนช่วยพิมพ์หน่อยว่าไอ้ล้นแสบ
แล้วแล้วเขาเงียบแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวผมมาถึงเนี่ยผมโทรหาพิมพ์
ไอ้มันทักกูแต่เช้าอ่ะสิบเอ็ดโมงอ่ะ
มันอ่าน ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห
พี่ มานี่เลยนะ
มานี้
เป็นไง ไอ้เนี่ยเล่นกูซะแล้ว
ไกลเลยนะโอ้โห
ไกลดิ
โคตรไกลเลยอ่ะ
นี่ผมกลับบ้านถึงเวลาจะตีสองกว่า
ไอ้เหี้ยโคตรแสบเลย
พร้อมไหมเนี่ยครับพร้อมมีหนึ่งฮะ
มา
เดี๋ยวเราได้ลุยต่อครับจะได้จะได้รีบกลับบ้านครับ
ลุย ไปบีเดิน ไป
ใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังตั้งแต่เพจแรกนะครับ
เดินเลยไป
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ไปเฮียกลับแล้ว จะขึ้นรถอย่างเดียวเลย
เข้ามาแล้วนะครับนะคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้ก่อนนะแชร์ให้ดีนะครับนะ อ๋อเหี้ยกูตกใจกูนึกว่าอะไรมันห้อยหัวลงมาไอ้เป้ข้าง
ได้
ไหน
หน้ามึงอ่ะ
หน้าก็
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะต้นไม้หรือไฟ
ตาย
ไอ้เหี้ยเออ
บันเทิงและเฮียแหละ
ข้างข่าวหล่น
ไปครับกดแชร์ไปหน่อยครับ
ไป บันเทิงนะมึง
เดี๋ยวผมกดแชร์นะครับไปแชร์ครับทุกคน
ไม่ใช่เหมือนมีคน อ๋อ
มันมีคนปะวะ
ไม่มีอ่ะ
ที่ตอนนั้นที่มาเป็น
ไอ้เหี้ย
พระไอพี่พระไม่มีหัว
เออไม่มีหัว
เออชัดมาก
จำได้อยู่
ชัดมากพระพระไม่มีหัว
ช่วยกันนะครับนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์ ชี้ช้ามาในกุฏเนี่ย
มีแต่พระที่ไม่มีชีวิตแล้วล่ะพี่ข้างหน้าผมว่า
อันนี้รูปอะไรอ่ะพี่
ฮะ เฮ้ยรูปอะไรอ่ะ
ไหน
เฮ้ยเอาแล้วไง
รอบรอบที่แล้วมีปะ
ของฝ่ายนักกอล์ฟแล้วไงรับแล้วมีเปล่า
รอบที่แล้วไม่มี
เดี๋ยวดูดิ
ไม่มี
ดูดิ
เอาอีกแล้วพาตัวหน้าสงสัยอีกแล้ว เฮ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าขึ้นมาเลยน่าจะเดินผ่านนะไม่ต้องไปดูมันตอนแรกอ่ะ
ฮะ
ไปเถอะ
ไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุดดิหยุดเดินก่อนนี้
แย่เหรอ อ๋อไม่ใช่
หยุดเดินก่อนดิ
หยุดอยู่ ฉันไม่ได้เดิน
ใครเดินข้างในอ่ะ อีกแล้วเหรอ
เออ
ตอนท้ายก็มาก็มีเสียงเดินนะ
เขาตามมาจากนู่นเปล่า
โหจับยันขาเลยเฮีย จริง
นี่นี่จับขามา
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้แหละเฮียถือกล้องอ่ะเขาจะถอดกางเกงเฮียเลยล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวคอยดูดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เป้กูรู้มึงหลอนเอง
ไม่ได้หลอจับปุ๊บเลยข้อขา
ไม่ในไลฟ์เห็นไหมบี
เขา มีคนเห็นด้วยนะ
มีคนเห็นด้วยเหรอ
มีคนเห็นด้วยนะ
เขาจับเป็นเหมือนผมเป็นเป็นไก่ตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยถึงเดินกันเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยในห้องไปเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดูก่อน
ข้างหน้าเลยเนี่ย ข้างหน้าเลยเนี่ย
ดูก่อนดูก่อนทุกคนแชร์หน่อยนะครับถ้าเขาเอ้ยอะไรดีๆไอ้เหี้ย
อะไร
ช่วยกันนะครับนะช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ไปเยอะๆอะไร
ใครนอนอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่มีเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
ใครนอนอยู่อ่ะ
ไม่มี บีเข้าไปดู
ร่างดำๆเป็นแบนเลยนะเฮีย
เอาดิดิ
แบนๆเลยอ่ะ
เข้าไป ไอ้เหี้ยกูว่าไม่หลอนนะกูกูเดินอยู่ด้วยกูว่ามีแต่ฮาใช่ป่ะ
โอ้โหโคตรชัดเลย
ฮะ
เนี่ยว่าร่างดำๆแบนๆอ่ะ
มีคนนอนอยู่
เอาดีดี ว้ายเหี้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ค่อยๆสำรวจเรื่อยๆสำรวจเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไป ด้านใน
เฮ้ยเดินแรงอ่ะพี่
เดินแรงนะพี่ไม่ได้เดินนี่ดูขาดิ มีเสียงมาจากด้านในอ่ะ เอาดิดิ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่นะ
ส่องดูนี้
มีป่ะ
ใครวิ่งอะเฮีย
ส่องดูนี้ก็จบแล้ว
แล้วผมบอกเลยนะ
ไม่มี
ส่องดูตรงนี้ก็จบแล้ว
เออ
ผมบอกเลยนะเฮียโดนนะวันนี้
มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีไปข้างในดีกว่าไป
เฮียโดนแล้ววันนี้
แม็กปิดเพลงแล้วไป
เฮียโดนแล้ววันนี้
โดนอะไร
โบราณเขาบอกว่าห้ามกางร่มในร่ม
เอาใช่เหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแล้ววันนี้
หุบดิ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหร่มอย่างไวเลยอ่ะ
หุบดิ หุบดิ
โอ้จริง
ไอ้เหี้ยไอ้โล้นมาปะวะ
ไม่มาแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยโล้นโคตรแสบเลยไอ้เหี้ย
มาเพื่อเวลานี้
แม่งบิดกันทั้งถ่ายยิบหายบิดนี่เขาเรียกว่าเทนเห็นเลย
แบบอุ๊ย โอเค
บอกพี่วันนี้เราออกต่างจังหวัดกัน
อืมดูอย่างนี้เลย
อืม ไอ้เหี้ยโทรมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
โอ้เช้าด้วยนะ
โอ้โห
กูหาโลกอย่างไรกู
เฮ้ย
อะไร
บอกเขายังตามมาอีกนะ
เฮ้ยทุกคนได้ยินปะ เหมือนเสียงประตูหรือหน้าต่างทุกอย่าง บึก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 เลย ไปลุยโอ้โหตกแหม่แม่แม่เลย
อุ้ย
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอาอีกเอาเอา
กลางถนนแล้ว ทางเดินเลยเอ้าเฮียไปไหนอะ
เอาอีกแล้วเอาเอา
เฮีย เดี๋ยว ใครยืนกลางถนนน่ะ
ไม่ทันเห็นเลย
หาย กูบอกใครยืนกลางถนนปุ๊บไฟหายไปไหนวะ คุยกับใครวะ ยี่คุยกันสองคนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหดูดิเมื่อกี้ได้
ไม่ได้มอง
ทุกคนมึงอย่าว่ากูนะ
พี่ตัวสูงโอ้โห
ไป
โอ้โหจริง
ฮะ
คิดดูเฮียวิ่งจนล้มพับ
ไอ้เหี้ย
เก็บน้ำไงเก็บน้ำไว้ โอ้
วิ่งเร็วไม่เร็วล้มพับอ่ะ
เอา
ว่าแล้วเสียงอะไรพอป
โอ้โหต้องวิ่งเร็วขนาดไหนล้มพับอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะเลิก เห็นป่ะทุกคนเมื่อกี้เห็นป่ะที่เป้เห็นนะทุกคนทุกคนเห็นป่ะ ทุกคนเห็นไหมที่ที่ที่เป้มันเห็นเมื่อกี้เนี้ยทุกคนเห็นไหม
ทำไมบอกว่ามีเงาดำอยู่กลางถนนปุ๊บ หายไปไหนคน จริงเห็นจริงๆแล้วตัวสูงมากสูงกว่าเราประมาณสามเท่าครับ สูงกับเท่าเนี่ยกุฏิข้างหน้า
ทุกคนพวกมึงแชร์ให้กูก่อนนะจะดูกันเฉยๆนะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครอยู่หน้าต่างอ่ะ
ใคร
เมื่อกี้
ใคร
เมื่อกี้ใครอ่ะหน้าต่างอ่ะ
ใคร
อะไร ไปไหน
ใครอยู่หน้าต่าง
ไปไหน
มึงเอาดีๆไอ้เป้งมึงอย่า
จริงๆใครอยู่หน้าต่างไม่รู้
เอาไปไป กูไม่ได้กลัวหรอกนะแต่เพียงแต่ว่ามันต้องตั้งหลักนะ
นี่วิ่งล่มพับเลยอ่ะ ล่มตีกลับอ่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยกันแชร์ก่อนนะครับนะแชร์ไปแชร์ไปนะครับนะคนละแชร์สองแชร์นะครับนะแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ทีนะครับนะ เอ
หลวงพี่ปะจ๊ะ
อเฮ้ย
อะไรวะ หลวงพี่ปะจ๊ะ หลวงพี่อยู่กุฏไหนครับ นั่นไงกูว่านะจีวร ไม่มีหัว
เออใช่ ใช่ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
ไม่มีหัว
กูเห็นแล้ว
เฮีย ไม่มีหัว
ชัดชัดชัดเลยทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้
เฮ้ย
บุ๊บเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้
โห
โอ้ฝนจะตก
ไป โอ้โห ฝนก็ตกยอดแชร์ก็น้อย
โอ้
มาก็ไก่ชิบหายแชร์ให้สิบหกแชร์ไอ้เป้
โอ้ยนอนเฉย
มาไกลจริงๆ
สิบหกสิบหกแชร์
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เดี๋ยว
ยูทำอะไร
เปล่า
เป้ได้ยินป่ะ
เสียงอะไร
เสียงสวดป่ะ
มีมันมันมีเสียงสวดหนึ่งแล้วก็มี เสียงเรียกโยม
เฮ้ย
มันเสียงมันโอ้ยมันขี้ออกมาน่ะ อันนี้อันนี้น้ำฝนแต่เมื่อกี้ไม่มีที่
ไป ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ตกแล้วชิบหายตกแล้ว
โอ้เต็มเลยอ่ะ
งานเหลืองครับ
โอ้ย
ข้างเต็มหัวเลย
เฮ้ย
อะไร
ไอ้พี่ใครอยู่ข้างบนวะ
มีอะไรผมยังยืนดูอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ผมยืนดูอยู่นี่ไง หลวงพี่ครับ
เฮ้ย อะไรวะ
ตรงนี้ครับที่พวกเราเจอ กัน
ใช่
คือที่นี่ และตรง เอาเลยไง มันมีเสียงอะไรบางอย่างที่มัน เงียบ เล็กๆอยู่ด้านบน
ใช่ป่ะได้ยินเหมือนกันไหม เฮ้ยในไลฟ์ทุกคนได้ยินไหม ไปดิขึ้นดิรออะไรอ่ะโถอย่ากลัวดิวัดชิบหาย
กูจะป้อนหรอก
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมกลัวขึ้นไปแล้วหายกันนะดิเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เสียง เสียงเขาอยู่ข้างบนครับ
ใช่
เสียงเขาอยู่ข้างบนครับ ผมเจอเนี่ยผมจะจัดเลยนะ สวัสดีประตูปิดด้วย ขอขึ้นไปหน่อยได้ไหม ทำไมรอบนั้นมาไม่มีผ้าขาวม้าวะ
เออ เฮ้ย อ๋อยี่เสียง โอ้ยทำไมมันเยอะจัง
ที่เคยมาไม่มีผ้าขาวม้านี่หว่า
ไม่มี ไปดิ
ไปไปไปไงอะ
ขึ้นไปดิ
ขึ้นเลย
ระแวงแล้วนี่
ขึ้นเลย
มันมีผ้าขาวม้าด้วยอะ สวัสดีครับ โอ้โห เออตอบด้วย
ได้ยินไหมวะ
ไม่ยิน
ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูจะจับอย่างเดียวเลยอะ
นั่งสวดอะไรอยู่ครับ อุ้ย
อุ้ย
อะไร
หมาเห่า
อืม
โอ้
โอ้โห
ครับทุกคน
โอ้โห
นี่คือกุฏิร้างที่เราเจอ
ผี ช่วยกันนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะครับแล้วแชร์ไปแชร์ไปนะครับนะ โอ้โหยอดแชร์แค่สิบหกเอง
น้อยมากครับ
อุ้ยใช่เหรอ
ใช่โอ้โหฝนก็ตกนะครับนะโอ้ยเหี้ย
จะทิ้งแล้วจะทิ้งกล้องแล้วก็วิ่งแล้วเมื่อกี้เห็นเลย
โอ้โห มึงทำอะไรเอ้า
โทรศัพท์ผมก็ถือไฟอยู่เลยผมก็จะทิ้งเหมือนกันจริง
มึงจะทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำเสียงเหมือนไม้เท้ากระทุ้งตุ๊บกับพื้นเลย จริง
เอ้ยแล้วมันมันมันแผดอยู่ตรงนี้ที่เดียววะ
ไม่รู้เหมือนน้ำมันเลย
เฮ้ย
น่ะ เขามากับเราด้วยแล้วล่ะเขารับรู้แล้ว อืม
เออไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไงเขาไม่ให้เข้า
ออกดีกว่ามั้ง เฮ้ย เบรกกระแทกอะไร
สะเทกอะไรเฮียดูดิ
อะไรเลย
เนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
เตะเตะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไม่รู้กูเข้าอยู่ข้างในก่อน
โยม
ใครเรียกไหนวะ
หายแล้วโยมชัดมาก
ไอ้เป้
โยมคือชัดเลยนะ โยมคือชัดเลย
ใช่ไหม
เฮียอยู่นี่นะเดี๋ยวผมกลับแล้ว
ไอ้อยู่เฮียอะไรไรสัตว์กูจะวิ่งกูจะออก
ไปไหน
กูเฮ้ยเฮียตกใจ เฮ้ยมีคนมานอนเหรอ
ได้แล้ว
ล่มล่มล่มโอ้โหเดี๋ยวเฮียต้องเดินกลับมาเอาคนเดียวเฮียเฮ้ย
เฮ้ย
ดี
อะไร
บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่
อยู่ทำเฮียอะไรเรา
ไม่อยู่ไหมอ่ะ โดนพี่โล้นต้มนะครับ
เดี๋ยวตก
ใช่ เฮียเมื่อกี้ขึ้นไปไม่มีใครนี่หว่า
ไม่มี
เมื่อกี้หน้าใครอ่ะ ไม่มีผมด้วยนะ พระ
โหหน้ามันไอ้เหี้ยเลยนะที่หมายงามไส้เลยนะ
ดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าครับ
มาที่ครับ
โดยเหี้ยไอ้โลนต้ม
ยอม
เดี๋ยวจะ
ไอ้โลน ไอ้ชั่ว
โอ้
โอ้โหอยู่นะพี่อะไร
โห
วิ่งสิ
เขาตามเฮียมาด้วยอ่ะ
ฮะ
เขาตามเฮียมาด้วยอ่ะ
เออตามกูมาทำไมก็ไม่รู้เหี้ย เฮ้ยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนวิ่งเหมือนวิ่งมายี่สิบกิโลเลย อ่ะ โอ้ย
ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าทุกคน
เจอพรุ่งนี้ครับนะ
เออ
ฝนมันตกด้วยนะมันเลยไม่สะดวก
ครับพรุ่งนี้สามทุ่มครึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะพรุ่งนี้มึงอยู่ไหน
เดินลำบากมาก
นะ
พรุ่งนี้มึงอยู่ไหน
พรุ่งนี้สามพันท้าย ตั้งแต่เก้าโมง
แล้วไปไหนต่อ
ไป นนท์
โอ้โห
ใช่
จะชวนไปเอากระพงไม่อะไรหรอก
นนท์ โอ้โห
สิบกว่าโลสิบแปดโลอ่ะของพี่เล็กอ่ะบ้านนางรำอ่ะ
ผมคางดำก่อน มันมีนักข่าวด้วยไง
อ๋อ
นักข่าวมานะครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ มีต่อครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นไอ้ร้อน ไอ้โจ๊กเกอร์ไม่น่าจะไม่ไหว
ใช่ครับคนเป็นผี คนเป็นผีสามทุ่มพรุ่งนี้ สามทุ่มครึ่งนะครับนะฝากไว้ด้วยครับค่ำคืนนี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์วาจาได้หมดสุภาพก็ขอประทานโทษด้วยครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะไป
ครับผมบ๊ายบาย